จักรยานเนี่ยนะครับผมสมควรอัพหรือเปล่านะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าจักรยานเนี่ยนะคือมันอยู่ที่เราด้วยนะครับว่าเราอยากจะอัพมันหรือเปล่านะครับหลักๆเลยนะผมแนะนำนะครับว่าเวลาเราซื้อมาแล้วเนี่ยนะครับผมเราซื้อมาเพื่ออะไรนะครับถ้าเราซื้อมาออกกำลังกายทั่วไปนะครับขี่ไปเรื่อยๆนะครับผมไม่มีความจำเป็นที่จะต้องอัพเลยนะครับเสียเงินเปล่าแต่ว่าถ้าอัพแล้วเนี่ยนะครับผมเราใช้ขี่ทริปทางไกลหรือว่านานๆแข่งขันทีนึงนะครับหรือว่าแข่งขันประจำนะครับผมอย่างนี้เนี่ยนะมันก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์เราเหมือนกันนะครับผมแต่ผมจะบอกอย่างนี้นะครับว่าถ้าเรามัวแต่พึ่งพาอะไหล่รถนะครับไม่พึ่งพาแรงตัวเองเนี่ยนะครับผมมันก็ไปไม่รอดเหมือนกันนะครับแรงเนี่ยนะ 90% อีก 10% เนี่ยคือรถนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมเราอัพตัวเองจะคุ้มมากๆเลยทีเดียวนะครับผมแล้วถ้ารถจักรยานที่มีราคาไม่ได้แพงมากนะครับในราคาหลักพันนะครับผม 5,000 6,000 จนถึง 9,000 นะครับผม ถ้าจะไปอัพล้ออัพดุมพวกนี้นะคุ้มหรือเปล่าหรือเปลี่ยนล้อนะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าการเปลี่ยนล้อนะครับผมหรือว่าเรา turn ล้อกับร้านเนี่ยนะครับมันจะได้คุ้มมากกว่านะครับแล้วเราบวกเงินอีกนิดนึงเนี่ยนะมันค่อนข้างที่จะคุ้มเลยทีเดียวเพราะว่าล้อที่ติดรถมาเนี่ยนะครับบางครั้งนะมันไม่ใช่ดุมแบริ่งนะครับดุมแบริ่งเนี่ยนะครับส่วนมากจะอยู่ในตระกูลล้อแต่งเนี่ยนะมันคุ้มมากกว่านะครับผมก็คือว่าเรา turn ล้อไปนะครับสมมุติว่าเขาให้คู่ละพันหรือคู่500นะครับล้อ 3,000 นะแล้วก็บวกเงินอีก 2,500 นะครับได้ล้อดีๆเลยนะครับเวลาลูกปืนมันแตกเนี่ยนะครับเราก็เปลี่ยนเนี่ยนะมันจะค่อนข้างคุ้มนะครับคุ้มที่นี้หมายถึงว่าราคามันถูกนะครับเราไม่ต้องมาโอ๊ยแปลงดุมอีกอะไรอีกนะครับแปลงดุมก็ 3,500 แล้วนะครับล้อใหม่ 3,000 นะครับ 3,500 นะมันคุ้มค่ามากกว่านะครับเราได้ล้อทั้งชุดความแข็งแรงความทนทานความเบาเนี่ยมันก็เบากว่ากันหน่อยนึงนะครับหลักๆนะเปลี่ยนดุมนะครับผมกับ ล้อชุดเนี่ยนะครับผมน้ำหนักเนี่ยจะใกล้เคียงกันมากๆเลยแต่ผมแนะนำเลยนะครับว่าเราอัพล้อจะดีกว่านะครับผมในจักรยานราคาหลักพันนะครับหลักหมื่นเหมือนกันนะคือส่วนมากนะเดี๋ยวนี้จักรยานราคาหลักหมื่นเนี่ยนะเขาก็จะให้ล้อดีๆมาแล้วนะครับผมพวกตระกูลชิมาโน่นะครับเลสโตสเปกนะในพวกจักรยานพวกตระกูลทวิตเตอร์อะไรพวกนี้นะครับให้ล้อมาค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับแต่มันก็อยู่ที่ว่าเราใช้งานประเภทไหนด้วยนะครับแต่ล้อเดิมๆนะครับเป็นดุมแบริ่งมาทนนะครับผมอยากขี่ดีขึ้นก็อัพยางนะครับผมใช้ยางขอบพับดีๆนะรั่วง่ายหน่อยแต่ขี่เบาขี่พุ่งนะครับผมในราคาถูกขี่หนักนะแต่ว่าทนนะครับก็เลือกเอาเองนะครับผมความไหลลื่นล้อติดรถมาก็สามารถที่จะใช้งานได้ยาวๆนะครับผม service บ่อยๆนะครับอยู่ได้นานจริงๆนะครับแล้วก็รถนะครับผมพวกตระกูล อะไรล่ะที่เป็นรถจีนทั้งหลายเนี่ยผมค่อนข้างอยากจะแนะนำนะว่ามันเป็นรถที่ดีนะครับดีในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับคือมันเหมาะกับคนที่อะไรล่ะมีเงินน้อยนะครับผมจับต้องได้ง่ายมากๆแล้วได้สเปคที่คุ้มค่ามากๆจริงๆนะครับผมก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันก็อยู่ที่คุณผู้ชมด้วยนะครับว่าคุณผู้ชมจะเลือกแบบไหนนะแต่สำหรับผมนะครับผมรถในราคาหลักพันนะครับหรือว่าตีให้ 10,000 บาทนะครับ เปลี่ยนล้อนะอัพล้อสัก 3,000 3,500 นะครับผมใช้ยางดีๆนะพวกตระกูลเฉาหยางก็ได้นะครับบอกเลยนะครับว่าขี่พุ่งอ่ะเอางี้ดีกว่านะครับแต่แบบไม่ได้พุ่งแบบจ่าๆมือเสือหมอบนะครับแต่ว่ามันก็ขี่ดีขึ้นเบาขึ้นนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ